ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถจัดพิเศษเฉพาะนำเที่ยวขบวนที่ เก้าหนึ่งสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสวนสนประดิพัทธ์ไปทางสถานีกรุงเทพครับ
สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้ชมขบวนรถนำเที่ยวนะครับที่ เก้าหนึ่งสอง นะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ช้าอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ มาแล้วนะครับ มาถึงราชบุรีนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เก้าหนึ่งสอง นะครับ สวนสนประดิพัทธ์กรุงเทพนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถได้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถจัดพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าหนึ่งสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสวนสนประดิพัทธ์ไปทางสถานีกรุงเทพครับ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็วิ่งเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ โอ้สั่งก๋วยเตี๋ยวเยอะนะครับ แสดงว่าผู้โดยสารเยอะนะวันนี้
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
ครับก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ